สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องกระต่ายหน้ากลมนะคะ วันนี้คือไม่มีอะไรมากเลยจะมาทำคลิปลงเพื่อที่จะให้ได้ยอดเฉยๆ เพราะว่าไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว เราก็คือวันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็จะมา จะมาบอกว่าเออมีพอดีว่าต่ายอ่ะขายกระเป๋าอยู่ใน ไอ จี เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดให้ดูแต่ละอย่าง ก็คือตอนนี้ไม่ได้เอาของมาให้ดูนะ จะให้ดูเป็นรูปก่อน เพราะว่าของของไม่ได้อยู่ที่ตัว ก็คือคลิปนี้ก็จะแบบเออช่วยกันกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์หรอกแค่กดไลค์ดูแค่นั้น ก็พอแล้วแค่นี้ต้องการนั่นก็คือเป็นคนที่ขี้เกียจตัดวิดีโออะไรแบบนี้ถามว่าตัดเป็นไหมมันก็ตัดได้แหละแต่มันขี้เกียจมันขี้เกียจมาก ก็คือช่วยกดไลค์หน่อย ยอดยอดไลค์ของคุณและยอดดูของคุณจะเป็นสิ่งอันประเสริฐมากบอกเลย ก็คือเออ ก็คือตอนนี้อ่าฝากร้านก่อน ตอนนี้ก็คือจะเป็น ไอ ไอ จี ไอ จี ร้านจะเป็นชื่อนี้นะ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ เออถ้าใส่มันก็ต้องไปตัดอีก ไม่ใส่ได้ไหม เออเดี๋ยวไปเขียนให้ในคอมเมนต์ละกัน เพราะขี้เกียจตัดแล้ว ก็อ่ะ เรามาดูลายนี้ หน้าจอโทรศัพท์ก็จะแตกหน่อยนะ ก็ช่วยสมทบทุนหน่อย อันนี้สวยมาก ไม่รู้ว่า อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกงานตาม ไอ จี นะ อันนี้ก็คือ นี่ น่ารักไหม และอันนี้นะ มีสีขาวกับสีดำ ร้านต่ายจะขายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ใช่ไหม ใช่ไหมวะ จำราคาแต่ละอันไม่ได้เลย ใช่ใช่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ค่าส่ง ค่าส่ง สามสิบห้า บาทนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นค่าส่ง สามสิบห้า บาท ก็คือร้านต่ายจะเริ่มต้น ถ้าเริ่มต้นอ่ะ คือเริ่มต้นที่ศูนย์บาท เพราะมีสินค้าส่งฟรีด้วย เดี๋ยวหาอันส่งฟรีให้ดู อันไหนบ้าง บางทีลืมอ่ะ ลืมไปหมดแล้วว่าแบบ เอ้ย อันไหนส่งฟรีบ้าง อันไหน อ่ะ อันนี้ส่งฟรี สามร้อยห้าสิบ บาท เฮ้ย แต่อันนี้ดี แต่เพิ่มแสงก่อน อันนี้ อันนี้ได้ ได้สองชิ้น นี่จะได้เป็นแบบนี้เลย จะได้เป็น แต่ว่า อุ้ย มันไม่โฟกัสอะ อันนี้จะได้เป็นสองชิ้น สามร้อย สามร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ส่งฟรี เนี่ย บางคนเขาก็อาจเห็นใน ไอ จี แล้วแหละ มันเป็นงาน แต่ผ้าเนื้อผ้ามันดีนะ แต่ว่าคนใน ไอ จี ขายเยอะ แต่ก็ขายใน ไอ จี เหมือนกัน พอดีว่าได้รับมาจากแบบพี่ที่รู้จักแบบ เออ ได้รับมาถูกไงเลยขายถูก สามร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีมีที่ไหน ก็อาจจะมีน้อยกว่าต่าย เพราะเขารับเยอะ แต่ต่ายก็ไม่ได้รับมาเยอะไง ก็อันนี้ก็จะเป็น สามร้อยห้าสิบ บาท อ่า รายการนี้จะส่งฟรี แล้วก็จะมีรายการที่ ถ้าไม่ส่งฟรีก็สามสิบ สามสิบห้าบาท อุ้ยอันนี้น่ารัก แป๊บนึงนะ อันนี้ อันนี้สามร้อยหกสิบบาท คล้ายๆกับอันเมื่อกี้แต่ว่าได้ใบเดียว น่ารักปะ ตุ๊กตาไม่แถมนะ ตุ๊กตาไปซื้อเอง แต่ว่าถ้าอยากได้ตุ๊กตาก็ มีขายนะ ตาม ตามร้านยี่สิบอะไรแบบเนี้ย น่าจะมี ตุ๊กตานี่น่ารัก มีสีดำ มีสีดำ มีสีขาว ใช่ สอง มีสอง สองสี เออ เอ้ย อันนี้ อันนี้เคยเห็นทั่วไปมาก รับมา เพราะว่าส่วนใหญ่จะรับเป็นงานแฟชั่น แล้วก็ของที่แบบคนสมัยนี้เขาใช้กันอะไรแบบนี้ ก็อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาท อันนี้ อันนี้ส่งฟรี อุ้ย เอาเก็บไว้หน่อยดินนท์ อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาทนี่จะเป็น อ่า เห็นไหม งาน ตัวนี้นะ จะเป็นกระเป๋าสะพายโซ่เงินลุคเกาหลี แมทกับเสื้อผ้าได้ง่ายเลย ใช้แบบไปเรียนไปเที่ยว ปังมาก ช่องซิปนะ จะเป็นแบบเปิดปิดกระเป๋าด้านในนะ จะเป็นแบบบุผ้าไว้อย่างดี มีช่องใส่ของด้านใน อะไรแบบนี้ ก็ขนาดเดี๋ยวก็ไปดูดูใน ไอ จี แล้วกันเนาะ นี่จะเป็นสีขาว อันนี้สีขาวสวยมาก สีขาว สีดำโฟกัสปะ สีดำ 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 โอเค อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี แล้วก็จะมีงานตัวนี้ ตัวนี้ต่ายขายสองร้อยเก้าสิบบาท แต่ต่ายตกมีอีกแล้ว โอ้ย ขำแหละ ตัวนี้ต่ายขายสองร้อยเก้าสิบบาท ตอน ตอนแรกอะรับมาแพงเหมือนกัน แล้วเหมือนกับว่าพอรับ รับมาแพงใช่ไหม แล้วลูกค้าแบบ เอ้ย เราไปเห็นอีกร้านนึงมาขายสี่ร้อยเก้าสิบ อะไรแบบนี้ แล้วก็ แต่ร้านเราอะขายสองร้อยเก้าสิบบาท นี่เคยเห็นกันปะ อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาท แต่ตัวนี้ไม่ส่งฟรีนะ เพราะว่ามาแพง เนี่ย เห็นไหม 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 ตัวนี้สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น ตัวนี้ ตัวนี้สองร้อยเก้าสิบบาท นี่ก็จะมาทำ ทำคลิป ตัวนี้ ตัวนี้สามร้อยสี่สิบ ตัวนี้ส่งฟรี ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าใบใหญ่งานเกาหลีแบบมินิมอล นี่ แบบนี้ เออ แบบนี้เลย น่ารัก นี่แบบประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นสามร้อยสี่สิบบาทส่งฟรี ใช่ใช่ใช่ เอ้า ตายแล้ว สามร้อยหกสิบ ใช่ มันงานมันสวย สวยจริง สามร้อย <laughs> มีอะไรจะบอก คือเห็นกระเป๋านี้ป่ะตอนตอนต้นคลิปอะเนี่ย ตอนแรกบอกไปสามร้อยไหนวะสามร้อยห้าสิบเก้าบาทใช่ไหม คือ อันเนี้ยคือเพิ่งโพสต์เมื่อกี้ แล้วมันจะมีอีกอีกอันนึง โพสต์ตอนที่เปิดเปิดร้าน ไอ จี แรกๆใช่ไหม โพสต์ขายไปเท่าไหร่รู้ป่ะ โพสต์ขายไปสามร้อยหกสิบบาท แล้ววันนี้มาโพสต์สามร้อยห้าสิบเก้าบาท ก็คือจำราคาไม่ได้ ไม่เป็นไรบาทเดียว เอาไปเถอะ ตอนนี้ก็คลิปคลิปได้หกหกนาทีก็ช่วยกัน กดหน่อยให้ได้ยอดยอด เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่า ได้เท่าไหร่ต่อคลิป คือตอนนี้ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ต่อคลิป บ้าบอคอแตก นี่เดี๋ยวนี้ฉันทำคลิปแล้วนะ เดี๋ยวนี้ทำคลิปลง TikTok
สวยมีบาร์ เรามันก็ถูกอยู่แล้ว
นี่ เห็นปะ เหมือนไหม ไม่เหมือน เพราะว่าใช้ ใช้อะไรนะ ใน TikTok อะ ให้มัน ให้มันเรียวอะ เพราะว่า เห็นปะ เออ เขาอาจจะด่าเนอะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะขาย จะไปฉีด ไปตัดให้หมด ตอนนี้เจ็ดนาทีพอปะ พอแล้วมั้ง อ่ะ ปิดอันสุดท้าย อันนี้ส่งฟรี ร้อยเก้าเก้า อันนี้ขายดีเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นหนังแบบ เป็นหนังดีอะ เป็นหนัง สีพาสเทล เป็นงานพาสเทลเนี่ย เคยเห็นกันปะ โอ้ย รำคาญ ไปแล้ว บ๊ายบาย